มิน อ่อง ลาย เป็นนายพลกองทัพเมียนมา ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้นำในทางการพฤตินัยของประเทศคนปัจจุบัน และยังเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพเมียนมา เขาเข้ายึดอำนาจในฐานะผู้นำรัฐในการรัฐประหารเมียนมาครั้งล่าสุด วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มิน อ่อง ลาย เกิดเมื่อวันที่สามกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่เมืองทวายประเทศพม่า พ่อของเขาชื่อตองลาย เป็นวิศวกรโยธา ซึ่งทำงานอยู่ที่กระทรวงการก่อสร้าง มิน อ่อง ลายสอบผ่านการคัดเลือกทหารในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่โรงเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มัธยมปลายหนึ่ง ลาทาแห่งย่างกุ้ง ต่อมาเขาเข้าศึกษากฎหมายที่มหาวิทยาลัยศิลปากรและวิทยาศาสตร์ย่างกุ้ง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ก่อนจะเข้าร่วมสถาบันป้องกันรุ่นที่ สิบเก้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลังความพยายามสามครั้งและได้ติดยศจ่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ มิน อ่อง ลายได้ติดยศร้อยตรีในกองทัพ และหลังจากสำเร็จการศึกษา เขาได้รับตำแหน่งผู้บัญชาการในรัฐมอญ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เขาได้รับการเลือกตำแหน่งให้เป็นผู้บัญชาการกองบัญชาการในรัฐฉานตะวันออก และเป็นตัวตั้งตัวดีในการเจรจากับกลุ่มกบฏสองกลุ่มคือกองทัพรับว้าและกองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติ เขาเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากเป็นผู้นำในการต่อต้านกองกำลังพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมา ที่ก่อความไม่สงบในโกกาง ในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม มิน อ่อง ลายได้เข้ามาแทนที่นายพลโชย ในตำแหน่งเสนาธิการ ร่วมกองทัพบก กองทัพเรือและกองทัพอากาศ มิน อ่อง ลายขึ้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด บังคับบัญชาสำนักงานทหารสูงสุดที่เรียกว่า ทัดมาดอ เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แทนที่ประมุขแห่งรัฐและหัวหน้าคณะรัฐบาลทหาร เดิมคือนายพลอาวุโสตางช่วย เขายังเป็นสมาชิกของสภา ป้องกันและความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งมีประธานาธิบดีแห่งเมียนมาเป็นประธาน ต่อมา เมื่อวันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รัฐบาลเมียนมาประกาศว่ามิน อ่อง ลาย ได้รับการเลือกตำแหน่งเป็นรองนายพลอาวุโส ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดอันดับสองของกองทัพเมียนมา และได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นนายพลอาวุโสในเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทัดมาดอได้ประกาศตำแหน่งพลเอกอาวุโส ให้นายพลมิน อ่อง ลาย ซึ่งมีสถานะเทียบเท่ากับรองประธานาธิบดีเมียนมา ล่าสุด นายพลเอกอาวุโสเมียงออนไลน์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ประกาศยึดอำนาจ บริหารนิติบัญญัติตุลาการทั้งหมด พร้อมประกาศภาวะฉุกเฉินเป็นเวลาหนึ่งปี พร้อมต่อสัญญาณโทรคมนาคมจากส่วนกลางทั้งหมด พร้อมตั้ง อูมิสวย อดีตมุขมนตรีย่างกุ้ง รองประธานาธิบดีสายทหาร เป็นประธานาธิบดีชั่วคราว ที่ผ่านมามิน อ่อง ลายถูกวิพากษ์วิจารณ์ต่อเนื่องในประเด็นเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชน และการทุจริตคอร์รัปชัน คณะรัฐมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสภาประชาชาติ รายงานว่าทหารของมิน อ่อง ลาย จงใจพุ่งเป้าเลือกปฏิบัติ และละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อชนกลุ่มน้อยในรัฐยะไข่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาถูกกล่าวหาว่าฆ่าล้านเผ่าพันธุ์ชาวโรฮิงญา สื่อโซเชียลมีเดียยักษ์ใหญ่อย่าง เฟซบุ๊ก เอง ก็ออกคำสั่ง ห้ามมิน อ่อง ลายใช้แพลตฟอร์ม เฟซบุ๊ก เช่นเดียวกับ เจ้าหน้าที่และองค์กรระดับสูงสุดของพม่าอีก สิบเก้า รายชื่อ เพื่อป้องกันความตึงเครียดทางเชื้อชาติและศาสนาในเมียนมา ต่อมาทวิตเตอร์แบนเขาในวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สสชาวอาระกัน ได้เผยแพร่จดหมายเปิดผนึกถึงมิน อ่อง ลาย เกี่ยวกับพฤติกรรมและละเมิดสิทธิมนุษยชนหลายครั้งของทัสมาดอ ในรัฐยะไข่ สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของพลเรือน รวมถึงอาคารมรดกทางวัฒนธรรมบางส่วนด้วย ในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รัฐบาลสหรัฐอเมริกาสั่งห้ามไม่ให้มิน อ่อง ลายเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกา และในเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา บริษัทหลายแห่งของมิน อ่อง ลายถูกแช่แข็ง ทรัพย์สินที่อยู่ในอเมริกา รวมถึงห้ามการทำธุรกรรมทางการเงินใดระหว่างเข้ากับใครก็ตามในสหรัฐอเมริกา มิน อ่อง ลายยังมีประเด็นเกี่ยวกับผลประโยชน์ทางธุรกิจของครอบครัว และความขัดแย้งทางผลประโยชน์ โดยเขาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่